จากการสอบถามแล้วครับเปิ้นว่าบนบริเวณองค์ของพระธาตุนะครับอยู่ที่ชั้นที่สองนะครับ เปิ้นจะห้ามผู้หญิงนะครับขึ้นมานะครับ ครับสวัสดีครับผมผมตี๋ใหญ่ยากูซ่า ชาแนล นะครับ ตอนนี้นะครับเรายืนอยู่ที่หน้าวัดสันป่าก่อไทยใหญ่นะครับ เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ชมบริเวณของภายในวัดนะครับ มีความสวยงามนะครับ ครับเราจะพาท่านผู้ชมครับ ชมบริเวณด้านในนะครับ ในบริเวณของภายในวัดนะครับ เดี๋ยวปาผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะปาแอลที่วัดสันป่าก่อไทยใหญ่ที่ใกล้ๆสนามบินเชียงรายนี่เองนะครับ ใครผ่านมาก็แวะเลยนะครับ ที่ ศาลาร่วมทำบุญแล้วนะครับ ใส่บาตรนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราจะมาร่วมทำบุญใส่บาตรของภายในศาลานะครับศาลาที่ทำบุญใส่บาตรนะครับ ครับใครผ่านมาผ่านไปก็แวะได้นะครับ ใกล้ๆสนามบินเก่านะครับที่สนามบินฝูงสี่หนึ่งหกเชียงรายนะครับ สนามบินเก่านะครับ ใกล้ๆนี่เองครับ วัดป่าก่อไทยใหญ่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระวิหารของวัดสันป่าก่อนี่นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชมบริเวณ ของภายในพระวิหารนะครับ เขามีโอกาสดีนะครับ ผ่านมาทางนี้เขาก็เลยแวะชมนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณของภายในของพระวิหารนะครับ สวยงามนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับ ชมบริเวณของ รอบๆของภายในพระวิหารนี่นะครับ อยู่กับท่านเจ้าอาวาสของวัดปากกอสันปากกอเนาะ
สันประกอบ
สันปากกอไทยใหญ่นะครับ
ไทยใหญ่อืม
ครับ อันนี้ก็คือเป็นประวัตินะท่านนะครับ
ประวัติของวัดเนาะ
ประวัติของวัดนะครับ
อืม
นะครับ ประวัติโดยสังเขปของวัดสันป่าก่อไทยใหญ่นะครับ
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ ผมอยู่ครับท่าน
พระพระกล่องทอง
พระกองทองนะครับท่านเนาะ
นะ
อ๋อครับนะครับเราก็มีโอกาสดีนะครับติดแม่แอลของวัดสันป่าก่อไทยใหญ่ที่นี้ครับ มาชมความสวยงามนะครับใครผ่านมาก็พามาได้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงใกล้ๆของ อ่า
เส้นทางครับสนามบินเก่าเนาะ
อ๋อสนามบินเก่านี่เองนะครับในเจียงไฮ้นี่นะครับเนาะก็จะเจอกับท่าน
สนามบินเก่า
เจ้าอาวาสเนี่ยนะครับ ครับก็ ขอบคุณครับท่านบันครับครับครับ
เจริญพร
ครับเขาจะพาแอลบริเวณรอบๆของวัดสันป่าก่อนะครับ แต่ละจุดละจุดก็สวยงามอยู่นะครับ ตรงนี้ครับอยู่บักไก่นะครับ อยู่ตรงใกล้ๆสนามบินเก่าของเจียงไฮ้เองเลยครับ นะครับ แต่ละจุดละจุดครับมันก็ สร้างด้วยความสวยงามนะครับ นะครับผมมองไปรอบๆนะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ เป็นฝนตกปรอยๆนะครับ ครับผม ตี๋ใหญ่ยากูซ่า ชาแนล นะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ ชมบริเวณของภายในวัดนะครับ มีความสวยงามนะครับ นะครับ แต่ละจุดละจุดก็ สวยงามนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นพระธาตุ น้ำพุน้ำพุนะครับ บรรยากาศร่มรื่นนะครับเรายืนอยู่บริเวณของพระธาตุของวัดสันป่าก่อไทยใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปชม พระธาตุนะครับ ครับตอนนี้นะครับเรายืนอยู่บน บริเวณขององค์พระธาตุแล้วนะครับ นะครับเราขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ จากการสอบถามแล้วครับเปิ้นว่าบนบริเวณองค์ของพระธาตุเนี่ยครับ จะอยู่ที่ชั้นที่สองนะครับ เปิ้นจะห้ามผู้หญิงนะครับขึ้นมา ยังยังห้ามผู้หญิงนะครับขึ้นมานะครับ นะครับผมคือชมบริเวณ รอบๆขององค์พระธาตุ จากบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือบริเวณของบนพระธาตุชั้นที่สองนะครับ เราก็มองไปด้านล่างนะครับ จะเห็นบริเวณรอบๆนะครับ สวยงามนะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะแอวนะครับ ทุกๆมุมครับ มีความสวยงามนะครับ ก็ ผมตี๋ใหญ่ยากูซ่า ชาแนล ครับ ก็ผ่านผ่านไปผ่านมาก็ขอเรียนเชิญนะครับ เข้ามานมัสการพระธาตุนะครับ ของวัดปะกอไทยใหญ่ตรงนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งครับที่มีความสวยงามเหมือนกันครับ เป็นฝั่งด้าน น่าจะด้านหลังนะครับ เป็นต้นโพ ใหญ่มากเลยนะ เนี่ยนะครับ สวยงามนะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะแอวได้เลยนะครับ ผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม